ไม่
เราสัมภาษณ์เราไม่ได้สัมภาษณ์แบบเล็กๆน้อยๆ
อ้นกำลังไปเจรจา ไม่ ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าแจง เข้าไม่ใช่ไมค์พี่แจงนี่หว่า ขอด้วยขอด้วยขอด้วย
ขออนุญาตสื่อทุกท่านเอากระชับกระชับนะครับเพราะเดี๋ยว
มา
ข้างใน
สื่อมวลชนไวเลยนะผบ.มีภารกิจ ท่านครับ ในส่วนของ ข่าวเนี่ยทราบว่าท่านจะพรุ่งนี้เดินทางไปดูซากเครื่องบินที่ตกอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมท่าน
พรุ่งนี้จะไปงานของ ค่ายนเรศวร แล้วก็จะมี พิธีเปิดกีฬานะครับซึ่งมีผู้แทนพระองค์ ไปที่ค่ายนเรศวร นะครับส่วนถ้ามีเวลาผมก็จะเดินจะไปดูเรื่องซากด้วยครับ
แล้วสำหรับในวันนี้ในการจัดพิธีพระราชทานศพ
น้ำหลวง
อาบศพนะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งเลยใช่ไหมท่านกับตำรวจทั้ง6นาย
การสูญเสียนี่เราประเมินค่าไม่ได้นะครับแต่ว่า สำนักงานชาติแล้วก็ผู้วายชน ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดไม่ได้เช่นกัน นะครับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์พระราชทานน้ำหลวงอาบศพ แล้วก็พวงมาลาเคารพศพด้วย
แล้วในส่วนของสาเหตุที่ท่านระบุว่าก่อนหน้านี้มันมีการเอียงฝาเนื่องจากนักบินพยายามที่จะหลีกเลี่ยงความสูญเสียจำนวนมากตรงนี้มันพอมีความคืบหน้าหรือความชัดเจนอะไรออกมาบ้างในเรื่องของการตรวจสอบ
คือ การรายงานครับกับภาพที่เราเห็น นะครับเป็นสิ่งที่เราได้นำเรียนไปเบื้องต้น แต่ว่าด้วยสาเหตุครับด้วยสาเหตุนะครับก็อยู่ที่คณะกรรมการสอบสวนของกองบินตำรวจซึ่งเราคงต้องรอผล แต่ขณะเดียวกัน เมื่อวานเนี้ยผมเห็นว่ามีความเคลือบแคลงสงสัย ใน ประเด็นเรื่องการบริหารงานผมจึงสั่งการให้จเรตำรวจแห่งชาติครับเป็นผู้ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็แสวงหาข้อเท็จจริงดูว่าเหตุที่เกิดมีความบกพร่องอื่นใดจากการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่หรือเปล่า อันนี้แยกส่วนกันครับ
ในส่วนของกล่องดำที่มันอยู่ในเครื่องเนี่ยตรงเนี้ยมันสามารถจะบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องเครื่องบินได้บ้างครับท่าน
ต้องรอดูการสอบสวนการตรวจสอบของผู้เชี่ยวชาญครับแล้วก็คงใช้ระยะเวลาสักระยะหนึ่งซึ่งผมเองก็จะพยายามเร่งรัดให้เร็วที่สุด
กล่องดำนี้บอกถึงความเร็วความสูงที่ตั้ง หรือเรื่องของการเอียงตัวหรือเรื่องของการพูดกันใน เครื่องเลยได้ไหมท่าน
ผมคิดว่ามันเป็นอากาศยานนะการบันทึกข้อมูลลงไปใน อุปกรณ์ที่เรียกว่ากล่องดำเนี่ยก็คงจะมีประโยชน์ในการสอบสวนก็เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีครับต้องไปดูอีกทีนะ
วันนี้เราให้กำลังใจทางญาติยังไงบ้างครับ
คือเราเห็นแล้วเราก็สลดใจ เราสลดใจเพราะว่าญาติทั้ง6ครอบครัวเนี่ยมีความโศกเศร้ามากนะครับ ผมเองก็เห็นแล้วก็ คือก็พูดไม่ออกแต่ว่าวันนี้ขอรับเป็นเจ้าภาพในงานศพทั้งหมดทุกอย่าง ทั้งหมดเลย ครับ
เราให้กำลังใจทุกคน
ให้กำลังใจทุกคนครับให้กำลังใจทุกคนเราผมเชื่อไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้นะครับแต่เมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยเราก็ต้อง มาวิเคราะห์ดูแล้วก็ เราต้องดูแล ผู้เสียชีวิตให้ดีที่สุดสิทธิประโยชน์ต้อง ได้ครบถ้วนแล้วก็ให้ได้มากที่สุดเต็มที่ครับ
ถ้าพอคอยเรื่องนะครับก็คือในกรณีที่การบินขึ้นไปแล้วมีช่างเครื่องและวิศวกรขึ้นไปด้วยนะครับมันอยู่ในระหว่างซ่อมแซมหรือว่าซ่อมแซมปรับปรุงหรือว่า maintenance ส่วนไหนก่อน
ไม่มีในการอยู่ซ่อมแซมในการรับรายงานเบื้องต้นเป็นการตรวจสอบอากาศยานตามที่นักบินเขาต้องทำการตรวจสอบ นะครับทั้งภาคพื้นดินแล้วก็ทางอากาศ แล้วก็ได้รับอนุมัติจากท่านผู้การซึ่งตัวนักบินเองเนี่ยก็ได้มีการตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขออนุมัติขึ้นตรวจสอบการบินทางอากาศครับไม่ได้อยู่ในระหว่างการซ่อมนะครับมีอีก2ลำแต่ว่าอันนั้นน่ะอยู่ระหว่างการซ่อมบำรุงตามวงรอบแต่ลำนี้ไม่ได้ซ่อมครับ
แต่ที่ท่านผบ.เคยระบุว่าไอ้เครื่องลำเนี้ยมันมีการตรวจเช็ค อยู่โดยตลอดถามว่าตรวจเช็คเรื่องอะไรที่ผ่านมาครับท่าน
เป็นการเหมือนรถยนต์ที่ผมเคยพูดเหมือนรถยนต์เหมือนกันอากาศยานก็จะต้องมีการตรวจสอบตามวงรอบปีวงรอบใหม่นะครับ สิ่งเหล่านี้ที่ผมมอบหมายท่านจเรตำรวจแห่งชาติเนี่ยไปตรวจสอบดูนะครับคงจะต้องให้เวลาจเรตำรวจแห่งชาติด้วยที่จะตรวจสอบแล้วผมมองดูว่า บางประเด็นเราต้องการเคลียร์ เราต้องการดูนะครับดังนั้นขอเวลานิดนึงนะ
ซึ่งมันมี record ในใบทั้งหมดเลยใช่ไหมว่าคุณซ่อมอะไรไปดูอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย
มีแน่นอนครับมีแน่นอนในเรื่องการตรวจสอบตามวงรอบจะตรวจสอบอะไรอย่างไรใช้งบประมาณเท่าไหร่มี record แน่นอนซึ่งตรงนั้นจเรแห่งชาติจะไปดูทั้งหมดครับ โอเคนะ
เพื่อคลายข้อสงสัยครับขอคำถาม การตรวจสอบอากาศยานวิศวกรหรือช่างเครื่องจำเป็นต้องขึ้นไปด้วยใช่ไหมครับ
คงผมคิดว่าเป็นขั้นตอนและกระบวนการที่จะต้องมีการตรวจสอบความพร้อมของอากาศยานบนอากาศอยู่แล้วครับบนภาคพื้นดินก็คงเช่นเดียวกันที่ต้องขึ้นไปดูนะ โอเคนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
นะพี่อ้นนะ
อีกคำถามหนึ่งค่ะท่านคือได้รับข้อมูลมาว่ามีเครื่องบินของตำรวจเนี่ยจอดรอซ่อมเนี่ยเยอะมันจะมี
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรสังคายนาหรือว่ามีนโยบายที่จะซื้อเครื่องใหม่ไหมคะท่าน
ครับเรื่องนี้ได้คุยกับฝ่ายบริหารครับเราจะต้องดูก่อนว่าการซ่อมบำรุงอากาศยานที่ บอกเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นไปตามวงรอบหรือว่า มีการชำรุดเสียหายอย่างไรนะครับส่วนการซื้ออะไรเนี่ยผมยังไม่ได้คิดไปถึงตรงนั้นเอาที่มีอยู่ก่อนนะครับส่วน เครื่องบินก็เหมือนรถเหมือน ครุภัณฑ์ต่างๆที่เมื่อได้อายุก็ต้องมีการจำหน่าย ก็ต้องไปดูตรงนี้ครับ
ท่านคะเครื่องบินลำนี้เนี่ยใช้งานมานานหรือยังคะท่าน
นะ ปี64ครับก็ประมาณ3ปีเศษครับ
ก็ถือว่าเป็นเครื่องใหม่
ก็ยังถือว่ายังไม่ได้ใช้งานอะไรหนักหนามากครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อันไหนเอ่ย โอเคครับ
ส่งมาเลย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 
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เป็นการให้สัมภาษณ์ของท่านพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับวันนี้เดินทางมาเป็นประธาน ในการสวดอภิธรรม ให้กับนายตำรวจทั้ง6นายนะครับสังกัดกองบินตำรวจที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ เครื่องบินตกนะครับใกล้กับสนามบินบ่อฝ้าย อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับซึ่งตัวของผบ.ตร.เนี่ยก็เดินทางมาเป็นประธานในพิธีทั้งเรื่องของพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนะครับรวมถึงเรื่องของประธานการสวด ศพในวันนี้ด้วยนะครับท่านผบ.ตร.นะครับก็บอกว่าตอนนี้นะครับโดยภาพรวมเกี่ยวกับเรื่องของการสรุปหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับได้มอบหมายให้ทางจเรตำรวจแห่งชาติเป็นผู้ดำเนินการนะครับในส่วนของการเร่งรัดการหาสาเหตุของการเกิดเหตุในครั้งนี้นะครับพร้อมยืนยันว่าเครื่องบินเนี่ยไม่ได้อยู่ในระหว่างการ ซ่อมแซมแต่อย่างใดนะครับแต่เป็นการทดลองบินซึ่งเป็น แล้วของการบินนะครับทั้งภาคพื้นและภาคอากาศนะครับที่จะต้องมีการทดลองเกิดขึ้นนะครับ รวมถึงที่มีการให้ตรวจสอบเรื่องของเครื่องบินในรูปแบบดังกล่าวเนี่ยอันเนื่องมาจากตัวเครื่องบินเนี่ยก็จะคล้ายๆรถยนต์นะครับที่จะต้องมีการตรวจสอบเรื่องของ เครื่องยนต์หรือเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆภายในเครื่องนะครับที่จะต้องมีการตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับรวมถึงเรื่องของ การขอกล่องดำนะครับก็ต้องมีการประสานไปทางบริษัทผู้ผลิตเครื่องบินลำนี้นะครับเพื่อขอให้มีการเร่งดำเนินการในการ ตรวจสอบเกี่ยวกับกล่องดำภายใน15วันนะครับก็บอกว่าถ้าเกิดมีการเปิดกล่องดำออกมาเนี่ยเราก็จะรู้ต้นสายปลายเหตุทั้งหมดนะครับว่าอุบัติเหตุที่ทำให้เครื่องบินนั้นเสียการทรงตัวก่อนพุ่งตกลงทะเลนั้นเกิดจากอะไรนะครับ นั่นก็เป็นการอัปเดตของทางท่านผบ.ตร.นะครับคุณผู้ชมครับที่เดินทางมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้นะครับซึ่ง หลังจากนี้ครับก็ต้องรอดูในเรื่องของการสรุปสาเหตุของเครื่องบินตกในครั้งนี้นะครับว่าเมื่อมีการตรวจสอบแล้วมีการเช็คกล่องดำแล้วท้ายที่สุด อุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตในครั้งนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวหลังจากนี้หากว่ามีอะไรคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งครับช่วงนี้ขออนุญาตยุติสัญญาณลงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณผู้ชมที่ตามรับชมครับถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ The Reporter นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้หากว่ามีอะไรเราจะกลับมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งครับช่วงนี้ผมกิติทัศน์วิทยาดิขจรขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ